สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ จะมาลงเลขฮานอยแล้วก็ลาวครับผม มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ ติดตามได้ครับทางช่องน้องคำแพง channel ครับ เพราะว่าครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงครับผมบ่อยู่ครับ ผมก็เลยลงให้ครับผมเนาะ มาดูครับฮานอยและลาวครับผม มีของผม ของปู่ 40 ของเซียนเชียงใหม่ แล้วก็ของเซียนโคราชครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ มาดูรัฐบาลไทยของผมก่อนครับ นี่ครับ งวดนี้รัฐบาลไทยของผม หลัก 10 บนครับ 1 2 3 ครับ หลักหน่วยบนครับ 5 6 7 ครับ จับคู่ครับ 35 37 ครับ วิ่ง 3 บนครับ นี่ครับ ส่วนล่างครับ หลัก 10 ล่างครับ 4 6 0 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 3 5 7 ครับ จับคู่ครับ 4 5 4 7 ครับ ล่างวิ่ง 4 นะครับ ล่างวิ่ง 4 บนวิ่ง 3 ครับ นี่ครับผม รัฐบาลไทยนะครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับผมเนาะ มาฝากตอน FC ทางช่องน้องคำแพง channel ครับ มาครับผม มาดู เดี๋ยวผมเรียบเรียงก่อนนะ แยกใบก่อน อันนี้ฮานอย อันนี้ลาว เดี๋ยวผมแยกก่อนนะครับผมเนาะ จะไม่งงครับ อันนี้ฮานอย เพราะว่าผมลงทางช่องน้องคำแพงครับผมเนาะ ลงทางช่องน้องคำแพงครับ ก็มีสี่สำนัก สี่อาจารย์ครับ มีของผมบ้าง ของปู่ 40 เลขลาวครับ วันอะไรนะ วันพุธเข้าที่ 72 ครับ เลขลาว อันนี้ฮานอย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค มาครับ มาดูเลขลาวก่อนครับ นี่ครับ ลาวพัฒนาของผมวันนี้ครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ วิ่ง 0 กับ 6 ครับ วิ่ง 0 กับ 6 ครับ เด่นที่ 0 ครับ จับคู่ครับ 06 09 69 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 906 ครับ 906 ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเลขลาวครับผมเนาะ ต่อมาครับ ต่อมา เลขลาวครับ เลขลาววันพุธผมก็เข้า 4 นะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับ ต่อมาครับ เป็นของเซียนโคราชครับผมเนาะ ลาวพัฒนาวันนี้ครับ วิ่งรูดเด่น 3 รอง 0 ครับ จับคู่ครับ 35 37 30 ครับ 05 07 00 ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชครับ มาครับผม มา ต่อมาเลยครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับ ต่อมา ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ครับ เซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดเด่น 3 รอง 6 ครับ เด่น 3 รอง 6 ครับ จับคู่ครับ 60 61 63 ครับ 30 31 33 ครับ เซียนเชียงใหม่ครับ แคปหน้าจอครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมเด้อ ทางช่องน้องคำแพง channel ครับ จะมีแนวทางฮานอยและลาวลงให้ทุกวันครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของปู่ 40 ครับ วันศุกร์เมื่อกี้ครับ เข้าที่ 72 ตรงๆ ครับ เข้าที่ 72 ตรงๆ ครับ วันนี้วันศุกร์ครับ ศุกร์ที่ 16 กุมภาครับ วิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 ครับ จับคู่ครับ 04 05 06 ครับ 14 15 16 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 414 ครับ 414 ครับ ลาววันนี้ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ต่อมาครับ โอเคครับ เลขลาวไปแล้ว ต่อมาฮานอยครับ ฮานอยของผมวันนี้ครับ มีฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP ครับ รวม 3 ฮานอยนี่ครับ เมื่อวานเข้าที่ 1221 ครับ ฮานอยพิเศษ แล้วก็ 13 แล้วก็ 14 ครับ ฮานอยปกติครับ เมื่อวานเข้า 2 นอย เข้าบนล่างฮานอยปกติครับ วันนี้ครับ ฮานอยของผมวันนี้ครับ วิ่งรูดเด่น 1 รอง 6 ครับ เด่น 1 รอง 6 จับคู่ครับ 10 15 16 18 ครับ 60 65 67 68 ครับ 68 นะครับ นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยว FC ทางช่องแคปหน้าจอเห็นเลข 4 ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับ ฮานอยของผมวันนี้ครับ เด่น 1 ครับ เน้นที่ 10 15 16 18 ครับ ต่อมาครับ ต่อมา ฮานอยของเซียนโคราชครับ เด่น 8 รอง 9 ครับ เด่น 8 รอง 9 ครับ จับคู่ครับ 81 82 83 84 ครับ 91 92 93 94 ครับ เน้นที่ 8 ครับผม เน้นที่ 81 82 83 84 ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับ ต่อมา ของเซียนเชียงใหม่ครับ ฮานอยวันนี้ครับ วิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 ครับ เด่น 1 รอง 0 ครับ จับคู่ครับ 01 02 03 04 ครับ 11 12 13 14 ครับ เน้นที่ 01 11 12 13 14 ครับ เซียนเชียงใหม่ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม ต่อมาครับ ฮานอยเจ้าสุดท้ายครับ ฮานอยของปู่ 40 วันที่ 16 กุมภาครับ เด่น 1 รอง 7 ครับ เด่น 1 รอง 7 ครับ จับคู่ครับ 12 13 18 19 ครับ 37 87 97 71 ครับ เน้นที่ 13 19 87 97 ครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของปู่ 40 วันนี้ครับ ฮานอยครับ โอเคครับผมเนาะ ของปู่ 40 ฮานอย แคปหน้าจอ แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ครับ แคปหน้าจอครับ ฮานอยครับ ต่อมาครับ ของเซียนโคราชครับ ฮานอยวันนี้ครับ ต่อมาครับ ของผมครับ ฮานอยวันนี้ นี่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเด้อครับผม ส่วนเลขลาว อีกรอบหนึ่งก่อน ลาววันนี้ของปู่ 40 ครับ แคปหน้าจอครับ วันพุธเข้าที่ 72 นะครับ วันพุธเข้าที่ 72 ตรงๆ ครับ ของเซียนเชียงใหม่ครับ แคปหน้าจอครับ ต่อมาครับของเซียนโคราชครับ สุดท้ายครับของผมเองครับผมเนาะ ทั้งฮานอยทั้งลาวครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม FC ทางช่องน้องคำแพง channel ครับ แล้วก็ฝากรัฐบาลไทยวันนี้ด้วยครับ ของผมเองครับ รัฐบาลไทยวันนี้ นี่ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง วันนี้ครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับ ไทยแล้วครับผมเนาะ รัฐบาลไทยต่อฮานอย แล้วก็ต่อลาวคืนนี้ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ